ขอขึ้นอี 500
ขอ 16,500 กับผู้ค้าผู้ขายเนาะ ก็ว่ากันไป กับพ่อซื้อเขาก็ซื้อ
ซ่อมรถได้
บ่ได้หยังเลยครับ
ตัน
บ่ได้หยังเลยครับ
เออ ก็เว้าเสียกัน
ผมก็อยากได้สัก 500
กูดิ
ห้อยเน็ตหมานแล้วบ่มื้อนี้
บ่ได้หยังครับ
บุ้ย คือสะออนทรงผมเจ้าแท้
ซึมเศร้า บ่มีงัวหรอก ไปเลาะซื้อนำบ้านก็บ่ได้
เขาเจ้าบ่ขายให้บ่
แพงครับ มันแพง บ่คืออยู่ตลาดเด้ ตลาดมันก็ถูก
ครับ
ไปนำบ้านเพิ่น ไปท่านได้ฮู้จักว่างัวขึ้นงัวลงเนาะ
เขาเจ้ายังอยากขายราคาเก่าอยู่
แม่น
ครับ
ราคาเก่ามันก็ เว้าพื้นมัน คันราคางัวเลี้ยงมันไปบ่ได้ช่วงนี้ มันต้องงัวเนื้ออย่างเดียว
ครับ จักอันโตผู้โตแม่จักหยัง ไอ้
คันอ้วน เออ
ซื้อขายกันราคาเป็นเนื้อโลด
ครับ
ช่วงนี้เนาะ จังสิไปรอด
พอได้ขายอยู่
ครับ
คันเจ๊จอยเจ๊เจยก็บ่มีคนผู้อยากถาม
ครับ
ซี้ใส่ไผเขาก็เออแง่งไป
<laughs> อ๋อ สู้ไปตามสถานการณ์เนาะ ครับผม เอาเบิ่ง สวัสดีครับ ห้อยสำเร็จครับผม
สวัสดีครับ
ได้งัวมาฝากพี่น้องอยู่มื้อนี้สงกรานต์ ได้แม่นางเนาะ สีจำปา สูงก็สิประมาณ 135 ครับพี่น้อง ท้ายบวกลบ เครื่องอมครับ เบิ่งหน้านี้ บือลึงชัดครับ แม่นางครับพี่น้อง <coughs> เปิดเท่าไหร่ ห้อยสำเร็จ
ตัวนี้ผมเปิดไว้ 16 ครับ
16 เนาะ
ครับ แม่น
โครงสร้างดีครับแม่นี่ หนังหนาดี โครงสร้างดี บือลึงชัดครับ ประกันตำหนิให้เนาะครับเนาะ
ครับ
16 เปิด ราคาเปิดครับ ยังคุย ฮะ
มีตำหนินิดนึงนะครับ
ตำหนิอิหยัง
คล้ายๆ คือตุ่มหรือว่าคือขาดสุดไปนะ ก็เบิ่งแบบว่า
โอ้ นี่มีนี่ มีนี่เนาะ นี่ ครับ ตรงนี้พี่น้อง
บอกกันนะ
อ่ะ บอกกันไว้เด้อ ครับ
โอ้ย ตำหนิคือบ่บอกกัน
ครับ มาเห็นตัวงัวเดี๋ยวสิท่วงเนาะ
ครับ
พี่น้อง ขอพี่น้องรับได้แล้วครับ คล้ายๆ ซี่โครงสุดครับ นี่
เบิ่งจังหนึ่งคือตุ่ม
เบิ่งจังหนึ่ง อ่ะ แม่นครับ
ได้ลงมาแบบคือจัง
ครับ ใต้ลงมาเพิ่นคือจังลงมาอยู่
อยู่หั่นนะ
ครับ อาจจะเป็น
ก็นี่ละตำหนิ
อ่ะ ซี่โครงเนาะ อ่ะ ตำหนิซี่โครงแล้วพี่น้อง อ่ะ พ่อพันธุ์น้อย เนื้อก็ได้
ครับ เนื้อก็ได้ พ่อพันธุ์ก็ดีครับ
ครับ ตัวนี้ก็สิปีกว่านี่ละพี่น้องนี่ แข้งขาใหญ่ สูง
ลูก CY ว่าซั่น เจ้าของเพิ่นว่าบ่ได้ใบนำเพิ่นมาหรอก
ครับ สูงก็สิประมาณ 140 อยู่พี่น้องตัวนี้ ผู้น้อยตัวนี้ บ่ทันฮอด 2 ปีดอกเนาะ
บ่ครับ
ครับ
งัวประมาณปีน้อยๆ นี่
ครับ อ่ะ เบิ่งท้ายเบิ่งหางจักหน่อยพี่น้อง เปิดเท่าไหร่ตัวผู้
เปิด 18 ครับ
18 เนาะ
ครับ
คุยได้บ่ตัวนี้
คุยได้จักหน่อยอยู่ครับ
ครับ เอาไป
คุยได้คู่ตัวละ
ครับ เอาไปสังเกตสัตว์ก็ได้
ครับ
อยากได้แม่บอกกับทางพุ่นครับพี่น้อง สีจำปา 16 กับ 18
ครับ
อ่ะ เบอร์โทรครับผม
ครับ มีบักเทิกนี่
โอ้ เอา
บักเทิกจ่อยนี่
สายขุนครับ
สายขุนครับ
โครงสร้างดีอยู่พี่น้อง แต่ว่าตกน้ำเลี้ยงตัวนี้
น้ำเลี้ยงนั่นแหละ
ครับ สูงก็สิเกือบ 140 อยู่คือกันครับ สูงๆ ครับ พี่น้องเอาไปก็เฮ็ดยาเฮ็ดหยังครับ เฮ็ดยาเฮ็ดหยังให้ เอาเข้าขุนครับ เติมอาหารให้ โครงสร้างดีอยู่พี่น้องตัวนี้ โครงสร้างสูงๆ นี่เปิดเท่าไหร่อันห้อยสำเร็จตัวเท่า
นี่เปิด 14 ครับ
14,000 เนาะ
ครับ
เอา
14,000 คุยต่อรองได้ครับ
ครับ ยังคุยได้อีกอยู่
ครับ
เบิดแล้วเนาะ
เบิดแล้วครับ
เบอร์โทรครับผม
092
092
318
318
2213
2213
ครับ
ห้อยสำเร็จวานอน
ครับ
อ่ะ ขอบคุณหลายๆ ครับผม อยู่ดีมีแฮง
ครับ
โชคดีมีเงินใช้ปีใหม่ไทยครับผม
ครับ
เท่าไหร่ล่ะห้อยเริ่มมัน
ทีแรกว่าสิฝาก
23 ครับ
ห้อยอันนั้น
ซื้อ โอ้ ปล่อยต่อบ่
มันก็ค่ำก็เอาไปปล่อยต่อนั่นล่ะ
เออ ขายเอากำไร
ครับ ถ้าได้กำไรก็ปล่อย
ขายเอากำไร
แพ็คคู่นี่บ่ 23
แม่น
ถืกตัวละ 12,500 โอ้ย บ่
11,500 11,500
11
โอ้ย 23
11,500 บ่ เออ เบิ่งงัว 11 โอ้ย บ่ต้องไปหาเลาะนำบ้านยากเด้อ มาหาเอาอยู่นำตลาดนี่พี่น้องเอ้ย ไปหาเลาะอยู่นำบ้านเฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้ครับ 11 นั่น งัวมึง แม่นางเนาะนี่เนาะ
แม่นางทั้งสอง
แม่นางทั้งสองครับ ตัวหนึ่งแดงคัก ตัวหนึ่งมุมๆ
เป็นหยัง
สูง 130 อยู่พี่น้อง
มันพันให้ตัวจักบาทล่ะ
นู่นน่ะ
จังหวะ
ต้นทุนมัน 23 พี่น้อง
หอยละ 300 นั่น 23 พัน
23 ให้เพิ่น
เออ
บวก 300
เออ
เพิ่นบ่ปล่อย
ปล่อยอยู่
บ่
เอาเท่าไหร่สั่น
เอา 5,000
คือสิเอาแพงแท้
ฮะ เอ้า ก็ค่าน้ำมันค่ารถเด้
เดี๋ยว 25 ค่าวีซ่านี่แม่เนาะ
เออ มันก็พอซื้อแล้วเนาะ ตัวละ 12,500
เดี๋ยว ครับ งัวเลี้ยงเนี่ยพึ่ง
เออ
อ่ะ เบอร์โทรนะ ห้อยเริ่ม
082
082
118
118
3552
3552 ห้อยเริ่มวานอน ครับผม อ่ะ ฝากแม่นางครับ ย่างดีครับ บ่มีตำหนิหยังพี่น้อง ครับผม ไทยน้อยตัว คู่เท่าไหร่ละพ่อ โคมเท่าไหร่ละนี่
15,000
15,000
12,000
15,000 นี่หม่องฮ้องบ่พ่อหรือ
ฮ้อง ฮ้อง
ต่อได้อยู่
ไหน
ลูกตัวผู้ครับพี่น้อง
ห้วย บ่ตัวไปส่งหอดเฮียนพุ่นแล้วเนาะ งัวไทยนี่เลี้ยงง่าย
ครับ ลูกตัวผู้แดงดีปัญญังครับลูกเพิ่น แม่นี่สูงประมาณ110
ประมาณนี้ละแม่มัน
100ครับ 110 110บวกนี่แหละพี่น้อง
บ่เกินดอก
15,000ครับมองห้อง ทรงลูกดีครับแม่นี่
เออให้ลูกดีโพด
ทั้งคุณแม่นอยู่บ่พ่อ
นะบ่นี่อีปีไงอยู่
อ่ะ ใหญ่ๆนี่
กับลูกพุ่นน่ะลูกอยู่ไกลๆพุ่นน่ะลูกตัวแม่
โอ้ลูกตัวแม่ครับปุ่น
ห้องไว้47เนี่ย
ลูกก็สิประมาณ
โอ้ยแต่แม่มันก็5-6หมื่นแล้ว
ลูกกำลังขี้ดื้อครับ
ลูกได้เดือนเดียวน่ะกำลังหาวงัวได้
ลูกเดือนหนึ่งลูกตัวแม่ สิประมาณลูกที่สามที่สี่เพิ่นแหละสูงใหญ่ครับทั้งแม่นี่ มันสิสูง150อยู่บ่พี่น้องตัวนี้ ครับ เปิดเท่าไหร่โคมใหญ่นี่
ผมใหญ่ห้องไว้47,000
47,000เนาะ เอาไอ้ มีเบอร์โทรบ่พ่อ ฝากงวดให้อันให้พี่น้อง โทรหาเนี่ย
087 087
087
228
228
1037
1037
พ่อเตี้ยชุมแพคือเก่า
พ่อเตี้ยชุมแพขอนแก่นแล้วครับเนาะ
แม่น
ครับเอานัดหน้าอย่าลืมหา ของแปลกมาฝากพี่น้อง
<laughs> เอาว่าเขาถามขายกวางให้โว้ยว่าจะสิเอาต่อว่าแต่น้องมันบ่มีคุ้มมือ
ครับ ครับผม สายเขาในของไผล่ะพ่อพันธุ์นี่
ของผมนี่แหล้วของพ่อพันธุ์นี่แหละ
ไปได้สายเขามาแต่ใส่เนาะผู้ใดมักสายเขาเอาไป
เอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์บ่
แม่พันธุ์แม่บอก
แขวมันยังแหลมอยู่เด้
เฝ้าหัวเฝ้าสวน
<laughs> บ่ว่าเด้อว่าเอาไปเฮ็ดอันแนวหอยเสือ
<laughs> โอ้ตีกาตีเบอร์ย่างคัก
แม่นหยังล่ะชื่อมัน บ่แม่นบานเย็นบ่
YEN ก็สิเย็นตัว
<laughs> บานเย็นฟ้า
งวดสิมานี่91ครับอยู่ขานี่ <laughs> แม่นบ่
ชื่อแน่ลิศ 22,500ก็ขายบาทนี้อยากง่ายแล้ว
เป็นอันแม่แยกลูกบ่พอทั้งวันตัวนี้
ครับแม่นั่นมันเป็นแม่เปียวมาแล้วล่ะเป็นงัวสาย
ครับ สูง140กว่าครับยาวอาลาด
ว่า
โครงสร้างนี่ใหญ่คักครับตัวนี้เครื่องดำ
มันเชือกวาว
ครับ เปิดเท่าไหร่ล่ะใหญ่ๆนี่พอทั้งพัน
เปิดไว้23นี่ละ
23
ขายในตลาดนี่เนาะ
ใหญ่ครับพี่น้อง
18คือดีแท้จัน เจ้าคือให้แขนแท้
นี่ตัวเดียวบ่พ่อมื้อนี้
มื้อแล้วสายเล่สายมื้อนี้แล้วซื้อหะไป
โอ้ เนื้อก็มีเนาะ
เออเหมือนสายเนื้อดอก
ตัวเท่าใดแน่ล่ะพ่ออัน
ศูนย์
ทั้งนี้
อันนี้อัน คือว่าอันตัวละ14 28
ต้นทุนบ่พ่อ
เออ
28เอ้าพี่น้องอยากได้เท่าใดก็มาคุยกันเบิ่งครับแต่อยากได้เนื้อได้ งัวไปขุนครับ สูงก็สิประมาณ 135 บวกครับทั้งนี้สองผู้นี่ต้นทุนเพิ่นโตละ 14 พ่อทองพันเพิ่นบอกต้นทุนเด้อพี่น้อง ถ้าอยากได้ครับ มาต่อมาคุยกันเบิ่งครับ งัวผู้ครับ ตกน้ำเลี้ยงครับช่วงนี้ เล่เท่าไหร่ล่ะพ่อทองพันเล่
ปลาส่วนในตัวหนึ่ง 17 ตัวหนึ่ง 18 บ่
ตัวนี้
ตัวนี้ 17
17 เนาะ
เออ 17,000
เฉลี่ย
เนื้อสายเนื้อ
แขนดีปานหยังครับ เฉลี่ยตัวนี้ 17 ทางด้านขวามือผมนี่ 18 ครับ
เป็นห้อง 18
สูงขึ้นมาจักหน่อย อ่ะ เบิร์ดแล้วบ่พ่อ
เบิดแล้ว
อ่ะ เบอร์โทรไปเนี่ยครับผม
093
093
353
353
2474
พ่อทองพันเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่ะ จัดสายเนื้อสายขุนมาฝากพี่น้องครับผม เอา ขอบคุณหลายๆ ครับพ่อทองพัน ห้อยครั้งไปหาเหรียญสงกรานต์บ่มื้อนี้
โอ้ ขนาดเขาก็ยังม่วนอยู่
ครับ ครับ ราคาเท่าใดล่ะพ่อ เฮาอยากได้เถิกหน่อย ผู้น้อย
อยากได้หมื่นลงมานี่นะ
รอดหมื่น
เออ ไปใช้คู่มันนะ
ครับ เด้ อยู่เทิงรถนั่นเด้พ่อ คันมันร้อยหมื่น
บ่อยากสู้คันงัวมือ
ฮะ
งัวมือแดงบ่อยากสู้
พ่อเพิ่นมาหางัวไปขุนว่าซั่น แต่ว่า ครับ มื้อสงกรานต์นะห้อยบ่ค่อยเข้าพ่อมื้อนี้ ยากนำครอบนำครัวแหน่ ยากนำด่าน ด่านแหน่ ครับ ด่านก็หลาย ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม สนามบ้านนางัวครับ ตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครครับพี่น้อง ทุกวันอาทิตย์ครับ มาพบมาพ้อกันได้เด้อพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันสงกรานต์ครับ งัวเข้าบ่หลายครับพี่น้อง เอา สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ